สวัสดีครับ สวัสดีครับก็วันนี้นะครับลุกก็จะมากัดสีผม คือเพิ่งไปตัดผมมาสั้นเลยนะฮะก่อนหน้านี้ผมมันก็จะเป็นสีขาวๆบอลๆใช่ไหมเทาๆม่วงๆอะไรก็แล้วแต่เออแล้วทีนี้พอไปตัดผมมาเนี่ยโคนผมมันก็ยาวแล้วก็ปลายๆมันก็จะมีติดสีทองอยู่นะฮะทีนี้ลุกอยากให้มันสีเท่ากันเหมือนเดิม วันนี้ก็เลยจะมากัดสีผมกันนะครับ พอดีว่าสั่งชุดกัดสีผมมาจาก Shopee อ่ะเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยใช้ เดี๋ยวจำชื่อยี่ห้อไม่ได้วะนี่ สั่งมาสี่ชุดนะครับ ของ lolane pixxel นะครับเออชุดละสามสิบบาท สั่งมาสี่ชุดก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่วันนี้น่าจะใช้ประมาณแค่สองชุดแหละ เพราะผมมันก็น้อยผมสั้น เออ สั่งมาสองสูตรนะครับ สูตรละสอง สองอะไรวะ สั่งมาสองสูตร สูตรละสองชุดนะครับ มันจะเป็นเอ่อ lolane pixxel HairBleaching Powder นะครับ อันนี้ผงฟอกสีผมสูตร Extreme Lift นะครับ กับอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร Gentle Lift นะครับ นี่ความต่างของสองสูตรนี้ก็คือไอ้ผงอ่ะ ผงมันจะเหมือนกันนะ แต่ว่าเอ่อตัว Oxy Milk อ่ะ อันนี้เขาจะให้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สูตร Gentle เขาจะให้มา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็จะกัดประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ ส่วนอันนี้ก็น่าจะกัดประมาณสามสิบนาทีไหม เขาบอกว่าถ้าผมดำมากๆ แบบว่าเพิ่งเริ่มกัดสีครั้งแรกใช่ไหม ก็ให้ใช้อันนี้ เป็นการเปิดเกล็ดผมอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ ลูกก็อ่านมาจากในคอมเมนต์ใน Shopee นะ ก็มีวิธีใช้อยู่ก็อ่านใช้วิธีตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวก็มาเริ่มเลยดีกว่า อันดับแรกก็คือหาถุงมือ ลืมซื้อถุงมือ คือจริงๆอ่ะไม่ได้กะว่าจะย้อมวันนี้เว้ย แต่ว่าพอดีว่า Shopee เขามาส่งวันนี้ก็เลยอยากอยากย้อมวันนี้เลย ใช้ถุงมือ ถุงมือนี้แล้วกัน ถุงมือระบายสี น่าจะได้อยู่ ความไม่พร้อมแต่อยากกัดเลย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผสม ลุกจะใช้สูตรนี้ก่อน ไม่รู้จะพังหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่เคย ลุกว่าลุกไม่เคยใช้นะยี่ห้อเนี้ย จำไม่ได้เหมือนกันว่าเคยใช้หรือเปล่า น่าจะกัดประมาณสองรอบนะวันนี้นะครับ ก็จะกัดอันนี้ก่อนรอบนึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกรอบนึงจะกัดเป็นใช้สูตร Gentle นะครับ กัดประมาณอีกทิ้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมง ก็วันนี้ก็จะกัดสองรอบนะ ไปเริ่ม เริ่ม ข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้นะครับ นี่ ผงมันจะเป็นสีม่วงๆอ่ะ เดี๋ยวรอบแรกเราจะใช้แบบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ก็มีวิธีใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผสมแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ทาบนหัวนั่นแหละ มันก็มีแค่นี้แหละ ถ้ารู้สึกแพ้หรือแสบก็รีบไปล้างออกเลยนะ เนื้อครีมเขาเป็นสีม่วงๆอ่ะ นี่ให้ดู อันนี้นะครับ ถุงมือก็คือ เย็นมากมันเป็นถุงมือที่ลูกใช้ระบายสีไงนี่ เรามาเริ่มกันเลยนะคะลูกจะย้อมจากข้างหลังมาก่อนเพราะว่าข้างหลังเป็นอะไรที่มันจะไม่ค่อยติดอ่ะเอ้ยมันจะ ติดช้ายังไงก็ไม่รู้ก็ข้างๆ ก็ประมาณนี้นะคะอุ้ยดูดิมันเริ่มมันเปลี่ยนแล้วอะตรงที่เป็นโคนผมด้านข้างข้างบนไม่เปลี่ยนเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวลูกก็จะ เอาพลาสติกนะครับแรปหัวตัวเองไว้ ก็ประมาณนี้เหมือนคนหัว เหมือนไม่มีผมแล้วเลยเหมือนบวชเลยนะเดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีนะครับสี่สิบนาทีอันนี้รอบแรกนะครับลองแกะมาดู ก็ยังเข้มอยู่นะแต่ตรงนี้ก็ขาวแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างก่อน แทบก็ประมาณนี้นะครับอันนี้รอบแรกนะครับ ขอบขอเอ้ยโคนผมก็ สีก็สว่างหมดแล้วนะแต่ว่าตรงโคนผมที่เคยเป็นผมสีดำตรงด้านบนอ่ะมันยังเข้มอยู่นะครับอาจจะไม่เป็นไร กัดอีกหนึ่งรอบนะครับกัดอีกหนึ่งรอบด้วยสูตร Gentle Lip นะครับมัน Oxy Milk Lotion ของเขาจะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ลูกก็จะกัดแล้วก็ทิ้งไว้นานกว่าเดิมหน่อยเมื่อกี้สี่สิบนาทีใช่ไหมแล้วก็ครั้งนี้เดี๋ยวจะหกสิบนาทีครับเออเพราะอันนี้มันจะหกเปอร์เซ็นต์ ไงมันน่าจะแบบอ่อน อ่อนแรงกว่าหรืออะไรต้องใช้คำว่าอะไรวะเหมือนเดิม ก็ ย้อมจากข้างหลังเหมือนเดิมเดี๋ยวมาเจอกันตอนย้อมเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็รอบที่สองนะครับก็ครบหกสิบนาทีหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้จริงๆมันก็สองรอบมันก็ขาวแล้วนะ มันก็สีอ่อนแล้วนะเดี๋ยวลุกจะลดสีเหลืองลงไปอีกด้วยการใช้อันนี้นะครับเอ่อ shampoo ลดประกายผมสีเหลืองเอ่อของ lolane pixxel อ้าวเหมือนกันเลยก็คือวันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Lolane หมดเลยนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Lolane หมดเลยก็อันนี้เป็น lolane pixxel anti yellow shampoo นะ ก็เดี๋ยวไปสระผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับนี่มาแล้วนะก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเป่าผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ก็สีประมาณนี้นะครับอืม ก็ประมาณนี้แหละก็ข้างในยังมีติดเหลืองๆอยู่บ้างนะเพราะว่ากัดสองรอบไงปกติรู้จะกัดสามรอบก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะกัดรอบที่สามแต่ว่าคงไม่มาอัพคลิปแล้ว เดี๋ยวไปอัพเป็นรูปใน Instagram เอานะครับถ้าใครสนใจก็ตามไปดูได้อ๋อวันนี้นะครับขอบคุณที่ ติดตามดูกันนะครับไม่รู้ว่าจะทำคลิปออกมาพูดรู้เรื่องหรือเปล่านะเออแต่ก็ก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับก็ก็แค่กัดผมสองรอบแล้วก็ใช้ยาสระผมสีม่วงแค่นี้ก็ประมาณนี้ก็จะได้ผมแบบประมาณนี้แล้วนะมันก็ง่ายๆง่ายนิดเดียวเลยนะครับแต่ทีนี้เขาบอกให้เว้นระยะห่างจากหนังศีรษะแต่ทีนี้ผมลุกสั้นอ่ะก็ไม่รู้จะเว้นยังไงเหมือนกันทำเองด้วยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ เออ ถ้าใครดูอยู่พิมพ์มาหน่อยว่าอยากให้ทำผมสีอะไรคือเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำผมสีอะไรดีครับสีส้มหรือว่าสีฟ้าอะไรเงี้ยเออกำลังคิดอยู่ว่าทำสีส้มดีไหม